สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ จัดการประชุมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปี 2564 ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ 1/2564 โดยมีนายศุภมิตร ชิณศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นรองประธานการประชุม นางภิญญา จำรูญศาสน์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นอนุกรรมการและเลขานุการ ทั้งนี้ในที่ประชุมรับทราบความคืบหน้าการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ผลการดำเนินงานของหน่วยงานคณะอนุกรรมการ พิจารณาแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี 2564 และรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2563 ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการและสถานการณ์การค้ามนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับในปีงบประมาณ 2564 กองต่อต้านการค้ามนุษย์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดกลุ่มจังหวัดตามระดับสถานการณ์ในพื้นที่ออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่กลุ่ม A เฝ้าระวังพิเศษ กลุ่ม B เฝ้าระวัง กลุ่ม C เล็กน้อย และกลุ่ม D ปกติ ซึ่งจังหวัดสมุทรปราการระดับสถานการณ์ในพื้นที่อยู่ในกลุ่ม C ในปีงบประมาณ 2564 มีรายละเอียดการดำเนินงานประกอบด้วย การประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2564 จำนวน 3 ครั้ง การเสริมสร้างความตระหนักรู้แก่กลุ่มเป้าหมาย โดยการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายภาคประชาสังคม เช่น อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม. ผู้นำชุมชน ครูและแกนนำอื่นในพื้นที่จำนวน 1 รุ่น เด็กและเยาวชนในสถานศึกษาและชุมชนจำนวน 1 รุ่น และการขับเคลื่อนงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม. เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในระดับพื้นที่ โดยการเสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนเพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ และให้คณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดเป็นผู้ตรวจสอบวิเคราะห์และกลั่นกรองโครงการที่ขอรับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
มาตรการที่1ยุทธศาสตร์ที่1นะคะในด้านของการพัฒนากลไกเชิงนโยบายยุทธนะคะประกอบไปด้วย ข้อที่1นะคะการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มมาตรการจัดการความรู้นะคะเพื่อสนับสนุน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน